เตรียมยิง พร้อม
รับทราบครับ
รับทราบครับ เอ๊ะ ทำไมพัดยิงเบี้ยวอย่างนี้ มันต่างจากของคิวสิ้นเชิงเลยนะ แบบนี้ต้องโดนลงโทษ มันอาจจะแสบนิดนึงนะ
ท่านครับยา
ท่านครับ มันไม่แรงเกินไปหรอ
ไม่แรงหรอกแค่ยาสลบเอง
อ๋อ แล้วเขาจะฟื้นตอนไหนครับ
อีกสิบนาทีไม่ต้องห่วง
อ๋อ งั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ
โอเค งั้นโชคดี
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องชนรถฉันเหรอ
แกนี่เป็นบ้าหรือเปล่าวะ
พวกนายเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย จะยิงกันเนี่ย พวกนายมีประกันไม่ใช่หรอ อย่าใจร้อนสิ มีอะไรก็ค่อยๆพูดกันดิ อย่าใจร้อนสิ
พวกนายมีประกันกี่ชั้น
พี่แม้แต่เข็มหนึ่งเข็มสองยังไม่ได้เลย
แล้วนายฉีดอันไหนก่อน
อยากสลบว่าพี่ขอโทษนะ
แกพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วมันมีส่วนผสมของฉันไหมล่ะ
พี่พี่
ขอถามอะไรพี่ว่าเราจะใช้แก๊สดีไหมในการปล่อย
โอเคงั้นฉันจะลองดู
ถ้าเกิดแกทำให้ฉันไม่พอใจ แกโดนแน่
ไอ้พวกนั้นมันทำให้ฉันมีปัญหาทุกๆวันเลยเนี่ย ไม่ต้องกลับไปโรงพักอีกแล้ว อ่าทำไมเหมือนจะหลับเลยอ่ะ สงสัยเราคงจะเหนื่อยมากแล้วมั้ง ไปซื้อกาแฟแถวนี้ดีกว่า
กันเลยพี่
เออจัดการเลย
เอาไงดีพี่
เอาขึ้นรถสิวะ
ครับ
เอ๊ะนายพลหายไปไหนเนี่ย อุตส่าห์จะเอาแฟ้มงานมาส่ง พวกนายเห็นนายพลไหม
เอิมเราไม่เห็นน่ะ ไปถามเพื่อนข้างๆสิ
ฉันเห็นเขากำลังไปซื้อกาแฟอยู่นะ
เดี๋ยวฉันไปหาเขาก็แล้วกัน
โอเค งั้นฉันเดี๋ยวฝากแฟ้มงานไปด้วยนะ
ได้ เอ๊ะ นี่มันเลือดนี่ เดี๋ยวนี้ก็รถนายพลด้วย อย่าบอกนะว่า
แกตาย
<laughs>